สำหรับช่วงนี้ไปติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ซึ่งวันนี้จะให้ไปฟังเสียงของผู้ที่ได้ร่วมเดินป่าศึกษาธรรมชาติจากบ้านศพลานอำเภอสะเมิง ไปจนถึงบ้านแม่ขนินใต้อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ถึงสิ่งที่พวกเขาได้พบระหว่างการเดินทาง และวิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับผืนป่าแห่งนี้ รวมถึงผลกระทบในพื้นที่ถ้าเกิดว่ามีโครงการเขื่อนแม่ขานค่ะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
การร่วมเดินป่านิเวศศึกษาระยะทางกว่า 30 กิโลเมตร จากบ้านสบลาน อำเภอสะเมิง ถึงบ้านแม่ขนินใต้ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบ หากมีการสร้างเขื่อนแม่ขาน เราได้เห็นผู้ที่สนใจร่วมเดินทางครั้งนี้ มาจากที่ต่างๆมากมาย รวมถึงพตีชิเซงเขอ ชาวปกากยอจากอำเภอแม่แจ่ม ที่เดินทางมาร่วมให้กำลังใจชาวบ้านสบลานและแม่ขนินใต้
สำหรับ ความคิดของพี่น้องชาวบ้านที่จะได้รับผลกระทบนี่ก็ คือแบบ มันไม่น่าจะไปสร้างครับเพราะว่า พวกเราอยู่กันมาตั้งแต่นมนานแล้ว แล้วก็โครงการแต่ละโครงการเขื่อนแต่ละเขื่อนที่จะสร้างเนี่ย มันไม่มี เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่า เจ้าหน้าที่ของโครงการเนี่ยจะมาชี้แจงจะมาบอก
ตัวหลวงพี่เองก็ไม่คิดว่าการที่เรามาเดินเนี่ย จะสามารถหยุดทุกอย่างได้ แต่เราสามารถหยุดตัวเราเองได้ แล้วก็บอกคนอื่นๆได้ว่า มันยังมีคนที่มองเห็นถึงคุณค่าของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ อย่างน้อยก็กลุ่มหนึ่ง มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ
ตลอดลำน้ำแม่ขานมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ให้ชาวบ้านได้พึ่งพาอาศัยทั้งในป่าและลำน้ำในการหล่อเลี้ยงชีวิตให้กับคนในชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง
ชีวิตมันจะพึ่งข้างนอกน้อยมาก เราสามารถอยู่ที่นั่นได้ รายได้มาจากไหนก็ส่วนมากก็ป่าก็ประมาณ 80% ใช่ไหมครับ ก็คือผึ้งใช่ไหมครับพึ่งสัตว์เลี้ยง แล้วก็ผัก เห็ดหน่อไม้ ปลา เนื้อสัตว์ป่า เนื้อหมูเนื้อไก่ที่เราเลี้ยงเพราะว่าเราปล่อยให้มันกินหน่วยไม้รากไม้ แล้วก็กินเองบ้าง ขายบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ธรรมชาตินั้นมาเป็นแหล่งสร้างวัฒนธรรม สร้างสัมมาสำนึก สร้างวิถีชีวิต
ถ้าเขาท่วมทั้งหมดเลย สัตว์ป่าก็อยู่ไม่ได้ คนก็อยู่ไม่ได้ ป่าก็ไม่อยู่ไม่ได้ค่ะ แล้วก็สัตว์น้ำ ป่านี้ก็มีชีวิตกับเรา ถ้าไม่มีป่าคุณก็อยู่ไม่ได้
ตลอดระยะเวลา 3 วันแห่งการเดินทาง ความสัมพันธ์ของผู้คน แม่น้ำ และผืนป่า ตลอดลุ่มน้ำขาน ทำให้เราเห็นว่าผืนป่าไม่ใช่แค่สมบัติของชุมชนใดชุมชนหนึ่ง แต่ผืนป่านั้นเป็นสมบัติของคนทุกคนในสังคม นักข่าวพลเมือง นักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม สาขาการพัฒนาชุมชน รายงาน